ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richman shop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการรับตัวสกินฟรีนะครับ ตัว Adam Warlock อันใหม่ล่าสุดนี้เอง ก็จะรับด้วยการใช้ตัว Twitch Drop เลยครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องเปิดเว็บไซต์ Twitch เข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกอินไปได้เลย ล็อกอินตาม account เราไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยครับให้คุณเลื่อนลงมาตรงนี้ครับคำว่า Drop and Reward ตรงนี้ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยครับ อันนี้คือรอบที่แล้วผมจะมีคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสอนรับตัว Hela ไป แต่ก็ในปัจจุบันเนี่ยได้มีตัวสกินใหม่เข้ามาแล้วก็คือของ Adam Warlock นั่นเองครับ จากนั้นครับคุณก็เลื่อนหาเลยครับนี่ Marvel Rivals อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับนี่จะเป็นสกิน Adam Warlock กับไอคอนอันนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นสเปรย์เราอย่างแรกเนี่ยครับเราต้อง connection ตรงนี้ครับก็คือ connect ตัว drop นะครับวิธีการ connect เนี่ยครับก็ง่ายๆเลยครับคุณพิมพ์ว่า Marvel Rivals Twitch Drop นี้นะครับลงไปใน Google นะครับเข้าไปเว็บไซต์ของ Marvel Rivals อันนี้เลยหรือว่ากดจากตรงนี้ก็น่าจะพามาเหมือนกันนะครับอ่านั่นแหละมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับอย่างแรกคือคุณล็อกอินตัว account ครับก็คุณล็อกอินด้วยอะไรล็อกอินด้วย Steam นะครับคุณก็ล็อกอิน Steam กับตรงนี้เข้าไป จากนั้นครับเมื่อคุณล็อกอิน Steam เสร็จเนี่ยคุณก็ connect กับตัวของ account Twitch นะครับอย่างแรกก็คือต้องทำไปทีละขั้นอย่างนี้เลย พอคุณเชื่อมตัว Twitch เสร็จนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับเขียนว่า connect นะครับ โอเค พอมันขึ้นอย่างนี้แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับ ก็คือการเข้าไปนั่งดูไลฟ์สดนั่นเองครับ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าไลฟ์สดที่เป็นหมวดเกม Marvel Rivals จากนั้นเนี่ยครับคุณก็ดูครับว่าช่องไหนนะครับมีคำว่า drop อยู่ข้างหน้านะครับว่า drop activate นะครับ ก็คือช่องเหล่านี้เนี่ยคือช่องที่เราสามารถดูครับ เราก็จะนับเป็นจำนวนชั่วโมงครับในการได้ drop ของนั่นเองครับ เราก็เลือกมาสักช่องหนึ่งครับ เอาที่เพิ่ง live ก็ได้เผื่อเขาเผลอปิด live ไปนะครับ เอาเอ่อเอามี language หมวดภาษาด้วยนะครับหมวดภาษาอังกฤษไป โอเค อย่างเช่นอันนี้แล้วกัน นี่ครับ ถ้าอันไหนที่มันมี drop เนี่ยครับ คุณก็จะเห็นตรงนี้ครับ watch to earn drop ครับ ก็จะมีขึ้นมาตรงนี้เลย ก็จะมีdetail นี้นะครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับ เราสามารถดูแล้วได้ drop ได้นะครับ ก็นี่แหละครับ เปิดไปเลย เวลาที่ต้องใช้นะครับ ก็นี่เลยครับ สามสิบ นาทีครับ เพื่อรับตัวสเปรย์นี้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อรับตัว nameplate แล้วก็ สี่ ชั่วโมงครับ เพื่อรับตัวสกินอันนี้นะครับ เราก็ดูไปเลยครับ สี่ ชั่วโมง เปิดทิ้งไว้ครับ ปรับภาพเป็นให้มันไม่กินเน็ตมากก็ได้ครับ เราก็เปิดทิ้งไว้เลย แล้วจากนั้นเนี่ยครับ เราก็มาดูตรง notification ครับว่าเออมันได้รับแล้วหรือเปล่า ถ้าได้แล้วเนี่ยก็เข้าไปดูในเกมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีบล็อกให้ดู ก็โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ สี่ ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เวลาก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้รับรางวัลทั้ง สาม ตัวนี้แล้ว เราก็กดเคลมได้เลยนะครับเคลมไปเลยปึ๊บ ครับก็มีแจ้งเตือนตรงนี้เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูที่เกมครับ ก็ก็เนี่ย มันน่าจะเสร็จได้เร็วกว่านี้ แต่ว่าเราผมเปิดทิ้งไว้แล้วตัวไลฟ์สดเนี่ยมันมีการปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลือกตัวไลฟ์สดที่แบบเพิ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้เปิดทิ้งไว้ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไปช่วงที่ท้ายๆเขาจะปิดไลฟ์ว่าเนี่ยมันจะไม่นับเวลาตัว drop ของเราต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมแล้ว ก็จะมีเป็น inbox ข้อความมีครับนี่นะครับ รางวัลก็จะได้รับมาเลย แล้วกด claim กด claim all ไปเลย โอเค นะครับ ก็จะเป็น skin Adam Warlock ครับ เป็น recolor ใช่ครับ เอาไว้เก็บสะสมได้ แต่ว่าตัว banner เนี่ยน่าจะอันนี้เลย ก็ skin Twitch เนี่ยมีมาแล้วประมาณ สาม skin นะครับ มี Adam Warlock อันนี้ มี Hela นะครับ แล้วก็มีตัวของ Magneto นั่นเอง ก็เก็บไว้ครบก็ได้ครับ มันเป็น skin แจกฟรีนั่นเอง นี่ครับ ผมว่า banner สวยอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลย โอเค ก็จะเป็น skin อันนี้เลยนะครับ เพราะสีผมข้างหลังสวยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น recolor เฉยแต่ก็ค่อนข้างดีเลย นะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เป็นปกติ recolor ครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีมานี้ครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัว Twitch Drop ให้เรื่อยๆเลย ถ้าทุกครั้งมันมีเข้ามานะครับ แต่ว่าอันที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเป็น skin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเลยไม่ได้เอามาพูด ก็ถ้าทุกครั้งที่มี skin เข้ามาผมจะมาทำคลิปให้แล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ